ตะลึงตาค้าง ชาวบ้านพบรอยพญานาคโผล่ห้องพระ คอหวยแห่ขอทะเบียนบ้าน ชาวบ้านในจังหวัดเพชรบูรณ์ฮือฮา พบรอยปริศนาในห้องพระบนบ้านไม้คล้ายรอยพญานาค ที่บ้านเลขที่ 49/1 หมู่ที่ 11 ตำบลบ้านติ้ว อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยบ้านดังกล่าวเป็นบ้าน2ชั้น ชั้นล่างเป็นปูน ชั้นบนเป็นไม้ โดยจุดที่พบรอยพญานาคอยู่ชั้น2 ซึ่งเป็นห้องสำหรับไหว้พระสวดมนต์ พบร่องรอยคล้ายโคลนที่แห้ง รอยยาวประมาณ 4-5 เมตร กว้างประมาณ 15 เซนติเมตร โดยด้านปลายด้านหนึ่งมีลักษณะคล้ายหัวพญานาค และจากการสังเกตภาพรวมทั้งหมด คล้ายกับพญานาคมานอนอยู่บริเวณดังกล่าว นางสำราญติดโนน อายุ 45 ปี เจ้าของบ้านเปิดเผยว่า ตนอยู่บ้านกับสามีและลูกสาวอีกหนึ่งคน ส่วนลูกสาวคนโตไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด ส่วนมากตนและสามีรวมทั้งลูกสาวจะอยู่ชั้นล่างกันทั้งหมด ส่วนชั้นบนจะใช้เป็นที่เก็บของและเป็นห้องพระ โดยปกติจะขึ้นมาสวดมนต์ทุกวันพระ และจะขึ้นมาทำความสะอาดทุก 2-3 วัน ส่วนตัวและครอบครัวมีความเชื่อเรื่องพญานาคอยู่แล้ว และเมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมา ลูกสาวคนโตที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดได้เดินทางกลับมาบ้าน2วัน และก่อนที่จะกลับไปทำงาน ได้พูดกับตนว่าออกพรรษานี้จะไปไหว้ปู่ศรีสุโธและไปชมบั้งไฟพญานาคที่หนองคาย กระทั่งแต่เช้าวันที่ 24 กันยายน ตนจะขึ้นไปทำความสะอาดชั้น2 เพื่อเตรียมสวดมนต์ไหว้พระช่วงกลางคืน ก็ต้องตกใจกับรอยดังกล่าว ทั้งที่ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาไม่มีใครขึ้นไปชั้น2ของบ้านเลย อีกทั้งหน้าต่างก็ปิดเอาไว้ทุกบาน เมื่อได้ไปเรียกผู้สูงอายุในหมู่บ้านมาดู ต่างก็แปลกใจ เพราะไม่เคยเห็นเช่นนี้มาก่อน จึงได้ทำขันห้าเพื่อเป็นการบูชา และเชื่อว่าท้าวศรีสุโธมารับรู้ที่ลูกสาวจะไปกราบไหว้ท่าน และเชื่อว่าจะนำความโชคดี และเป็นสิริมงคลมาให้แก่ครอบครัวหลังจากเรื่องราวนี้เผยแพร่ไปทั้งในหมู่บ้านและทางโซเชียล ก็ปรากฏว่ามีคนจะมาขอดูและสอบถามเลขที่บ้าน เพื่อที่จะนำไปเสี่ยงโชคเป็นจำนวนมาก แต่ตนเป็นคนที่ไม่ชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้ว จึงไม่ได้คิดอะไร คิดแต่เพียงว่าท่านมาเพื่อให้เป็นสิริมงคล และเป็นการรับรู้ที่ลูกสาวจะไปกราบท่านในช่วงออกพรรษานี้ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก T-News ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ